มาดูเรื่องของการจัดงานกาชาดประจำปีกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดสงขลาวันนี้ก็มีการแถลงข่าวค่ะ เรื่องของการจัดงานกาชาดออนไลน์ ขณะที่ในวันนี้นะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็มีการส่งบุตรสาวนะคะเข้าประกวดขวัญใจกาชาดเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมกับเชิญชวนประชาชนร่วมโหวตเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาและก็หารายได้ช่วยเหลือกาชาดค่ะ โดยวันนี้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเป็นประธานในการเปิดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 พร้อมทั้งแถลงข่าวร่วมกับทางด้านนางดาเรศจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 ในปีนี้นะคะสภากาชาดไทยกำหนดจัดงานกาชาดออนไลน์ในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์บนเว็บไซต์ www.ngankachad.com ซึ่งจัดภายใต้แนวคิดประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติ Fun Fair และ Sharing Show ระหว่างวันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคม รวม 14 วันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับงานกาชาดจะเป็นกิจกรรมหารายได้การกุศลนะคะที่สภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัด ซึ่งได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานต่างๆนะคะ เป็นระยะเวลาเกือบศตวรรษในการจัดกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมและก็ระดมทุนสนับสนุนการช่วยเหลือของสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัดในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย การบริจาคโลหิต และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับผู้ด้อยโอกาสต่างๆ ทางนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในงานกาชาดออนไลน์นะคะ ปี 2564 จำนวน 4 กิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมแรกก็คืองานกิจกรรมร้านเหล่ากาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 การส่งคลิปประกวดอาสากาชาดการส่งคลิปประกวดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 และการประกวดขวัญใจกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 โดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะคะจะมีการจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ซึ่งมีสินค้าอย่างเช่นกาแฟน้ำพริกกระเช้าของขวัญปีใหม่เป็นต้น โดยมีการจัดจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกนะคะ นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้มีการส่งนางสาวพิมนาราจิตรัตน์หรือว่าน้องพิมพ์ค่ะ ลูกสาวคนสวยของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ร่วมประกวดขวัญใจกาชาดในปีนี้ด้วย ซึ่งน้องพิมพ์เป็นผู้สมัครหมายเลข 16 ซึ่งประชาชนพี่น้องชาวสงขลาค่ะ สามารถร่วมโหวตให้กำลังใจน้องพิมพ์ได้ ด้วยการมอบดอกไม้นะคะ โดยดอกไม้1ดอกจะเท่ากับเงินบริจาค 10 บาท ให้กับสภากาชาดไทย โดยสามารถที่จะร่วมส่งกำลังใจได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง จนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมในเวลา 20 นาฬิกาค่ะ
จังหวัดสงขลาได้ ดำเนินการใน2ส่วนที่นำรายได้เข้าสู่กาชาด เบื้องต้นเท่าที่ผม ตรวจสอบข้อมูลขณะนี้เนี่ย มีรายได้ที่เกิดจากการโหวต ขวัญใจกาชาดซึ่งเป็นตัวแทนของสงขลานั้นเนี่ยอยู่ที่ 400,000 บาท 400,000 บาทอัพนะครับ 400,000 บาทอัพหมายความว่าเราได้รับ การโหวตจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดต่างๆเนี่ยซึ่งรายได้ทั้งหมดนี้ก็เข้าไปที่สภากาชาดไทยแล้วนะครับแล้วก็รายได้จากการจำหน่าย กระเช้า ออนไลน์ ซึ่งสักครู่เนี่ยได้มีการเปิดการจำหน่ายออนไลน์เนี่ยทราบว่าขณะนี้เนี่ยมีตัวเลขอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับซึ่งขณะนี้ก็เท่ากับว่าเราชาวจังหวัดสงขลาได้ร่วมสนับสนุนกิจการของกาชาดเนี่ยในเบื้องต้นวันนี้นะครับเป็นจำนวน 500,000 กว่าบาทแล้วยังมีเวลาอีก 14 วัน ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับได้มีส่วนร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับในการทำกิจกรรมสนับสนุนกิจกรรมของกาชาด สภากาชาดไทยนะครับในนามของจังหวัดสงขลาครับ
ก็ทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลามีความมั่นใจมากนะคะในการส่งน้องพิมนาราจิตรัตน์นะคะน้องมีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างนะคะแล้วก็มีจิตอาสาซึ่งเข้ากับคุณสมบัติของเหล่ากาชาดซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาโหวตน้องน้องประกวดหมายเลข 16 นะคะโดยการมอบดอกไม้ 1 ดอกก็จำนวน 10 บาทนะคะให้ท่านช่วยมอบน้องแค่ 1 ดอกนะคะแค่ 1 ดอกก็จะเป็นการช่วยสมทบทุนและก็ได้บุญกุศลกับทุกท่านด้วยนะคะเป็นการทำบุญกับสภากาชาดไทยค่ะ